1 2 3 4 1 2 3 เราทดสอบ1 2 3 4
เออ
แล้วกันนะครับสวัสดีเข้าบ้านเข้าจ้องกันเนาะ ตอนนี้ขบวนแห่มาไก่เนาะในวันนี้ มาจับมาหอมกันใกล้ๆนี่นะครับ
หมด
ผู้เฒ่าผู้แก่ทั้งพุ่นอยู่ไหนจ้าเนาะ
นี่คะ
ขอตักทายกับเนาะ ประดานก็อาจารย์
แต่งตัวยังงามมิดประโยชน์ตัวอ่ะ
ทั้งนาพุ่น ประดาน
ไปเข้ากล้องมันกัน
นะครับยุดกันนอกกล้องกอง มาจบอาจารย์ในวันนี้มาบ้านมาจอง ที่หันแน่นี่โอ้เป็นที่นักที่หลายนะครับมีขบวนสินสอดทองมันบอกว่าจะมาอย่างจ้านะครับทั้งบ้านปางเนี่ยขอถามตั้งพี่น้อง สถาตั้งบ้านนาพุ่นนะครับ
วันนี้ขออนุญาตลูกหลานเหลนวันนี้เป็นวันมดใส
ดูพอเจ้าสาวอยู่ไหน
วันเวงก็มดใสวันไทยก็มดหมดเวลาลูกแก้ววันมหาวัน วันนี้หลาย หกวันหนาน้ำตาไหลหลายน้ำตาให้ ต่อมาใส่หอยแหงวันแสงอยู่บ้านเป็นวันพืชมงคลวันเป็นสิริมงคลพ่อแม่พี่น้องได้มาถึงพิธีมังคละผู้ค้าเป็นตัวแทนแสดงความยินดีกับลูกกับหลานต้อนรับกับพ่อแม่พี่น้อง
นี่พี่ถือดาบแน่นอนซีต้องตายเขาอยู่ไหนอะซี
ขอให้พวกเจ้าทั้งสองบ้าน มีความสมเกียมสมานสามัคคีรักดีกับกันกัน
นี่ไง ถ้าเราหนีหลงออกจากกันแล้วพี่
เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันอนุญาตให้ลูกให้หลานทั้งหลายทั้งสองเจ้านี้ทั้งเจ้าบ่าวเจ้าสาวได้เป็นคู่สมรสได้เป็นผัวเป็นเมียกันไปในวันนาวันนี้ถึงเวลาได้เลิกได้งามแล้วขออนุญาตพ่อแม่พี่น้องเข้าสู่พิธีในกาลวันนี้วันนี้เป็นเลิกงามยามดี วันมือก็หมดใสวันใจก็หมดบอดเป็นวันยอดวันแก้ววันมหาวันแล้วเชิญลูกหลานเข้าสู่พิธีในกาลบัดนี้ยามนี้
ตอนนี้เปิดก็ได้พูดจากน้ำเลี้ยงเสียงปากนะครับของผู้เฒ่าผู้แก่ว่าเป็นขบวนแห่ขันหมากเปิดผู้ว่าบ้านนี้มีสาวงามนะคนหนึ่งนะครับก็ได้ แฝงเอายังขบวนขันหมากนะครับส่วนสินสอดทองมันจะเป็นเงินมากน้อยเพียงใดนั่นนะครับมีตึงบัดหนุนมีตึงบัดเป้ามีตึงกล้วยอ้อยนะครับสดใสวันนี้ถือว่าวันเหมาะวันเปิงนะครับเป็นวัน ที่ 16 เมษายน 2558 ซึ่งตรงกับวันนี้ของผมจะช่วยจะล่า
มีเวลาถ่ายวิดีโอนี่ <laughs>
ดูรักประตูใจ เขาใครพูดว่า แต่คือกับเจ้าสาวเนี่ยอายากตรงวางปีเบาเนี่ยคนเนี่ยว่าที่เจ้าเบาถ้าแม่นตัวแต้ตัวจริงก็คือเจ้าสาวมาฮับมาพอมาขวัญนะครับ เจ้าเบาแห่งนี้นะครับก็
จะเบาเพียวรักเหมือนกัน <laughs>
จะมี การได้เชิญชวนนะครับจะจูงเจ้าบ่าวเข้าบ้านเขาเจ้าก็ใจความสบายเขาแล้วเด้อ สองยังเหลืออยู่เด้อเจ้าสาวนะครับมาพอแล้วครับ ถ้าแม่นแท้ก็ถ้าแม่นแท้ก็เจอเจ้าบ่าว